ครับ เบิ่งชัดๆ ครับ หม่องน้ำไหล ท่อน้ำไหลตัวนี้ ครับ ขึ้น ให้อาหารขึ้น ครับ ขึ้นให้เห็นอยู่ ครับ ขึ้นให้เห็นอยู่ แต่ว่าบ่เห็นโต เห็นอยู่ดอกโตนั่น ครับ ขึ้นให้เห็นอยู่ ส่วนมากขึ้นให้เห็นอยู่ ครับ ไปจุดใหญ่เพิ่น ครับ จุดนี้ก็หว่านไป ครับ นำขอบนี่ล่ะ ตอนแลงเพิ่นสิลงครับ ตอนแลงนี่ ตอนแลงเพิ่นสิลงเล่นน้ำอยู่ แต่ว่ากลางเว็นนี่อาบแดด ครับ นี่กกหนึ่ง อันนี้กกหนึ่ง ครับ กบ ครับ อันนี้กกหนึ่ง